สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำใบบัวนะคะ ตามที่น้องเขาขอมาว่าอยากให้ทำใบบัวให้ดู อุปกรณ์นะคะก็จะเป็นไหม แต่อันนี้เป็นไหมฝ้ายนะคะ แล้วก็เป็นลวดอ่อน ที่เราเอามาใช้ทำใบกุหลาบอะค่ะ แล้วก็เข็มเบอร์เดิมนะคะ เบอร์เข็มทองเบอร์สาม เราจะเริ่มจากทำห่วงก่อนนะคะ แล้วก็ทำโซ่สองขึ้นไปนะคะ ถัก F นะคะ ในห่วง ทั้งหมดนะคะ สิบสอง ห่วง เอ่อ สิบสอง F สอง แล้วนะคะ ทำไปทั้งหมด สิบสอง นะคะ เสร็จแล้วก็เชื่อมแถวค่ะ ทำ C ปิดเลยนะคะ โซ่สอง แล้วก็ดึงให้ชิดกันพยายามจะไม่ขยับมือเยอะนะคะ เพราะกล้องยังตัวนี้ยังเล่นไม่เป็น มันโฟกัสมันวิ่งตาม ทีนี้นะคะก็ทำ F เหมือนเดิมแต่ลงตรงหลักโซ่เลยนะคะ ลงที่หลักโซ่หนึ่งครั้ง หลักถัดไปเป็น F ค่ะ หลักถัดไป เอา F เอ่อ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหลักเดิม ก็คือเราจะทำ สอง F ทุกหลัก เนี่ยค่ะ หลักถัดไปก็ ลง F ไปสองครั้ง ก็จะเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ให้ได้แบบนี้ก็ทำมาจนครบเลยนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องปิดแถวแล้วนะคะ พลิกกลับ แล้วก็ ขึ้นเป็นโซ่สอง เราจะถักย้อนกลับนะคะ ทีนี้ก็ลงที่ หลักโซ่นะคะ หลักถัดไปก็เป็น F หนึ่งครั้ง หลักถัดไปลง สอง F ทำสลับแบบนี้นะคะ หนึ่ง F สอง F จนจบแถว แล้วก็ สอง F หนึ่ง F ก็ สอง F นะคะ ก็ทำมาจน จบแถวเลยค่ะ ทีนี้นะคะ พอขึ้น อีกหนึ่งแถวนะคะ เราจะ ขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับ ทีนี้เราจะใช้ลวดนะคะ ถักทับลวดไป ลง X นะคะ ถัก X พร้อมกับคล้องลวด ส่วน pattern ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ตรงช่วงที่ถัก แถวนี้ให้ถักแบบหลวมนะคะ ไม่ต้องตึง เนี่ยกล้องชอบเป็นอย่างเงี้ย คือใครใครรู้วิธีแก้ปัญหากล้องเบลอเนี่ย ช่วยบอกหน่อยใช้ของ Canon นะคะ กลับไปดูคลิปของตัวเองแล้วอ๋อ เบลอไม่รู้เรื่องเลย เอ่อ จะทำเป็นแบบ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครที่จะทำขนาดใหญ่ก็ใช้ pattern เดิมแต่ว่า เพิ่มจำนวนแถวเอา สำหรับตรงใส่ลวดเนี่ยเราจะใส่ตรงแถวเกือบสุดท้ายนะคะ ถ้าต้องการ ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะต้องใช้ลวดที่ เส้นยาวกว่านี้ นะคะก็ทำแบบนี้สลับกันไปจน จบนะคะ ทีนี้แถวสุดท้ายนะคะก็ขึ้นโซ่สองค่ะ แล้วพลิกกลับ สำหรับโซ่ เราจะพลิกก่อนหรือว่าจะโซ่ก่อนเนี้ยมันก็ได้นะคะทำได้ทั้งสองแบบ ทีนี้ก็ pattern เดิมค่ะถักย้อนกลับ ถัก F นะคะ อันนี้คือแถวสุดท้ายแล้ว สำหรับใครที่จะทำขนาดใหญ่กว่านี้ก็อย่าเพิ่งใส่ลวด ก็ถักไปเรื่อยๆแล้วก็แถวเกือบที่จะจบแล้วเนี่ยเราค่อยถัก เอาลวดมาถักคล้องเข้าไปนะคะ เอ่อ สำหรับคลิปอื่นนะคะ ก็พยายามที่จะทำให้อยู่นะคะ แต่ถ้ามีเวลาก็จะรีบทำให้เลย ยังไม่ได้ลืมนะคะ ที่เคยสัญญาไว้ว่าจะทำให้ ส่วนตรงแถวสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครต้องการให้มันพลิ้ว เอ่อ หยักแบบให้มันบิดแบบเนี้ยเยอะๆอย่างเงี้ย ก็เพิ่ม ตัว สอง เอฟ เนี่ยเข้าไปอีกนะคะ อย่างเช่นนะคะว่า แถว แถวนี้เราใช้เป็น F แล้วก็ สอง เอฟ ในหลักเดียวกันใช่ไหมคะ แล้วก็สลับกันไป เราก็อาจจะเพิ่ม หนึ่ง เอฟ แล้วก็ สอง เอฟ หลักเดียวกัน สอง ครั้งอย่างเงี้ย แต่ถ้า หยักมากเกินไป ย้วยมากเกินไป มันก็จะ ไม่สมจริงอะเนาะ ก็ลองดูตามความเหมาะสมอะค่ะ หรือตามความชอบของใคร ก็เลือกได้เลย นะคะ ก็ถัก เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปโหลดยากนะคะ ก็ถักมาจนจบนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจบว่าเราจะเก็บลวดยังไงนะคะ เอาค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บลวดกัน เดี๋ยวขอตัด ตัดเสร็จแล้วก็เก็บ ไหมเหมือนเดิมนะคะ วิธีก็ ที่เคยคุยกันมา ทุกครั้งแล้วก็ เก็บความเนียนไปก่อน เสร็จแล้วก็ เก็บไปไว้ด้านหลัง แบบนี้ แล้วค่อยใช้เข็ม ร้อยเก็บอีกทีนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มร้อยเข้าไปแล้วก็ค่อยตัดไหม ทีนี้ลวดจะทำยังไง เอ่อ แล้วก็เก็บเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย แต่ก็อาจจะทำยากนิดนึง ก็ต้องใช้ความพยายามหน่อย อาจจะต้องใช้ครีมนะคะ ช่วยเนี่ยค่ะ ก็คือร้อยเข้าไปด้านหลัง พยายามทำให้เก็บให้ได้มากที่สุดอะค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ เก็บย้อนกลับไปเอาไปไว้ตรงกลาง เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆสอดเข้าไปตามได้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับที่เราร้อยเข็มเลยนั่นแหละค่ะ แต่อาจจะต้องใช้ครีมมาช่วยดึงหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆร้อยไปทีละนิด แต่อย่าดึงตึงนะคะ เอาแบบให้หลวม ไม่งั้นมันก็จะทำให้ใบบัวเรามันหดก็พยายามเก็บให้มันเนียนๆหน่อยอะเนาะ ก็ร้อยไปจนถึงตรงกึ่งกลางเลยค่ะ ถ้ามีการแบบนี้ก็ควรจะใช้เป็นลวดที่เป็นสีเขียว ให้ออกโทนเดียวกันกับใบนะคะ มันจะได้ไม่โดดมากเกินไป ก็ให้ระวังหน่อยนะเนาะ เดี๋ยว ดึงแรงเดี๋ยวไหมขาด หาครีมไม่เจอไม่รู้ไปไว้ไหน ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ทำ ลวดให้มันตรงๆ ก็ทีนี้ก็เอา ลวดเส้นแข็งอีกเส้นหนึ่งนะคะ มาพันกับตัวนี้เพื่อให้ได้ก้านใบ ก้านใบที่มันยาว ยาวขึ้นเห็นไหมคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวซูมให้ดู นะคะ ก็เราใช้ก้านที่มันยาวแล้วก็แข็งกว่านี้นะคะ เอามาพันต่อแล้วก็ค่อยใช้ไหมพันเหมือนกับที่เราพันดอกกุหลาบ ไอ้ใบกุหลาบนะคะ ส่วนใบถ้าใครต้องการให้มันหยักมากกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนตามที่บอกไป pattern ตามที่บอกไปนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็น ใบ ใบอ่อนที่มันม้วนๆกันค่ะ พอใส่ลวดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะได้ง่ายสำหรับที่เราจะทำใบอ่อน แต่ว่าใบอ่อนก็คงจะต้องเป็น เอ่อ ไหมสีที่มันอ่อน เขียวอ่อนจริงๆอะเนาะ เนี่ยค่ะ เวลาที่ จะมีใบที่มันม้วนๆแบบนี้ยังไม่บานเต็มที่มันก็ จะอยู่ ในลักษณะนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดัดมันได้ จะอยู่แบบนี้ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ยากก็จะยากตรง ที่เราจะต้องมาเก็บ ลวด ก็น่าจะทำได้อะเนาะ โอเค งั้นก็ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ส่วนวิธีที่ ทำก้านเนี้ยก็คงไม่ต้องทำให้ดูเนาะ เพราะว่าใช้วิธีการเดียวกันเลยกับ ใบกุหลาบ ที่เราทำพันก้านกุหลาบกันนะคะ วิธีประกอบก็ ของกุหลาบก็มีให้ดูอยู่แล้วก็ไปเปิดดูได้เลยนะคะ เอาค่ะ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ